ปืนของปืนไวผมขอดูมันชัดๆได้ไหม ไม่ละอะไรนะ แค่ผมดูแล้วมันจะสูญเสียพลังไปหรือไงไม่แฟร์เลยผมช่วยชีวิตคุณไว้นะแถมผมยังโชว์ skill ลับที่ไม่เกี่ยวกับสามทหารเสือเลยสักนิดให้คุณดูอีกด้วยคนเราควรจะมีชีวิตอยู่ด้วยแนวความคิดแบบแฟร์สิ ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์อ่ะ ก็ได้งั้นไปเดินเล่นกันยังไงเราก็ใช้ skill ในเมืองไม่ได้อยู่แล้วไปกันเถอะแต่ว่าลูเกอร์อยู่ไหนแล้วล่ะ เหมือนเขาจะออกจากอาณาจักรไฟบีเอลไปแล้วนะ ถ้าฉันฟื้นตัวแล้วก็จะยืนหยัดสู้กับหมอนั่นได้ ไหนดูสิ monster ที่เราจะใช้เป็นหนูทดลองได้อยู่ไหนนะ ตรงนั้นมีหมาป่าลอง skill กับเจ้านั่นหน่อยสิหมาป่ามันอ่อนแอ อ่อนแอแล้วใครสนล่ะให้ตายสิคุณแค่ต้องโชว์ skill อาวุธให้ผมดูเอง นี่คุณจะไม่แสดงให้ผมดูหรอว่ามันเจ๋งอ่ะ ฮะ กิวซา การติดตามของนักล่า ให้ตายพวกนั้นมันคิดผมจะโจมตีก่อนเพราะงั้น
ผู้เล่นอีวานโจมตีคุณ ความสัมพันธ์แบบปรปักษ์ก่อตัวขึ้น คุณถูกโจมตีโดย debuff เชื่องช้า คุณจะเคลื่อนที่ช้าลง 20% เป็นเวลา 1 นาที
นี่เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับอะไรฉันจะแสดงให้ดูแค่ครั้งเดียว เดี๋ยวสิคิดคุณรู้หรือเปล่าว่าพวกนั้นเป็นใครนะเทียบกับพวก Rising Sun แล้วพวกนี้มันคนละระดับกันเลยนะ หน่วย2ปิดทางหนีพวกมันหน่วย1เคลื่อนตัวตามแผนเป้าหมายคือการจับกุมฮาลีฮา เราจะจบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนฮาวาฮงจะเคลื่อนไหวครับท่าน ให้ตายสิ เราจะไม่มีทางตัดสินใจทำตามคนคนนี้อีกแน่คิดทำอะไรหน่อยสิเร็วเข้า นายรู้จักเพลงที่ชื่อว่า Dust in the Wind ไหม อะไรนะเพลงอะไร ที่บ้านเกิดของฉันพายุทรายรุนแรง monster ที่กวาดทุกชีวิตที่อ่อนแอกว่าไป นี่เขาบ้าไปแล้วหรือไงก่อนหน้านี้ก็คิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น แต่หมอนี่บ้าไปแล้วจริงๆอะไรนะรูปแบบของปืนมันเปลี่ยนไปในพริบตา จับตัวฮาอีฮา พายุกระสุน อะไรนะ ก็สักพักหนึ่งแล้วนะที่ฉันไม่ได้ใช้พายุกระสุนปืนของคิดคือ รีวอลเวอร์แถมเขายังมีตั้ง4กระบอกก็ไม่แย่นะ ได้ยังไงนะได้ไงหมายความว่าไง Middle Earth น่ะควรจะ เราไม่ได้อยู่ในศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือไงถึงแม้จะไม่ต้องใช้ primer แต่เพื่อสร้างรีวอลเวอร์อย่างน้อยก็ต้องมี Minié ball และ rifling นี่มันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปเยอะเลยนะ นายพูดเรื่องนี้หลังจากที่เห็นอาวุธของลูเกอร์ไปแล้วเนี่ยนะ Primer เครื่องมือที่ทำให้ดินปืนลุกไหม้ Minié Ball กระสุนกลวงรุ่นเก่า Rifling รางเกลียวในกระบอกปืนที่ช่วยให้วิถีกระสุนเสถียร ลูเกอร์เทคโนโลยีล้ำสมัยน่าจะใช้กับอาวุธของลูเกอร์มากกว่าฉันนะ เทียบกับ Cobalt Blue Python กับ Crimson Gecko แล้วก็ไม่ได้พิเศษอะไรเลย Gecko กับ Python กิ้งก่ากับงูเหรอ เดี๋ยวสิ แล้วทำไมคุณไม่ใช้มันตอนที่เราสู้กับลูเกอร์เล่า ตอนนั้น mana ฉันเหลือศูนย์เพราะว่าโดนกระสุนของลูเกอร์เข้านัดนึงน่ะ นี่นายอิจฉาฉันหรือไง อะไรนะ ถ้าใช่แล้วก็รีบๆแข็งแกร่งขึ้นเร็วเข้าสิ ฉันจะรอ ถ้าใช่แล้วก็รีบๆแข็งแกร่งขึ้นเร็วๆสิ ฉันจะรอ นี่เขาล้อเราหรือให้กำลังใจกันแน่นะ ถึงเขาจะบอกให้เราใส่หัวไป เราก็จะตามเขาไปอยู่ดี แล้วคุณน่ะ คนที่ตามเรามาสักพักแล้ว เลิกซ่อนแล้วออกมาเถอะ ฉันจะนับจาก3 2 1คุณฮาลีฮารู้หรอกเหรอครับ <laughs> ว่าเขารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เรากำลังจะวิ่งไปช่วยเขาอยู่แล้ว แต่คิดจัดการพวกซาเรียบ เราเลยพลาดโอกาสไป จะไม่รู้ได้ไงล่ะครับ พยายามจะหลอก sniper เนี่ยนะครับ โอ้ น่าอายจริงๆ ผมได้ยินว่าพวกซามาที่นี่ เลยจะมาช่วยคุณฮาลีฮา แต่ว่า พาออกไปเข้าใจแล้วครับ พาผมออกไปสินะ มาพาออกไปที่หน้าสิ คุณน่ะ แค่รอให้พวกซามันจัดการเราตั้งหากล่ะ อยากรู้จังนะครับว่ารามฮวยอนจะว่ายังไง ถ้าเธอรู้ว่าคุณถูกจับได้แบบนี้น่ะ อะไรนะครับ แล้วถ้าผมบอกว่าผมไม่สามารถไว้ใจฮาวาฮงได้อีกแล้ว เพราะเรื่องนี้ล่ะ ก็นะ ผมจะเข้าร่วมได้ยังไง หลังจากที่โดนกระทำแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนั้นตอนนี้คงจะไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนสิครับว่าต้องไม่ดีแน่คุณฮาอีฮา มีอะไรที่คุณต้องการไหมครับ ผมพอจะมีคัมภีร์อยู่ในตัวบ้าง ผมไม่ควรเอามาเลยแต่ในเมื่อคุณให้ทั้งที มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ บอกมาได้เลยนะ ถ้ามีอะไรที่คุณต้องการอีก ก็มีอย่างหนึ่งที่ผมต้องการอยู่จริงๆ คุณจะโอเคไหมถ้าผมจะขอยืมหัวหน่อยฮะ ขอยืมหัวแป๊บหนึ่งสิครับ ผมจะได้ยิงใส่ ถอยไป ถอยไปอีกหน่อย เข้าใจแล้วครับ โอเค หยุดเช็คระยะห่างจากตรงนี้ทีครับ ครับ เช็คระยะห่าง วัดระยะแล้วครับ คุณจาชุนอยู่ห่างไปเกิน 444 เมตรนิดหน่อยครับ เราต้องมาทำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะ เป็นงานที่ห่วยอะไรแบบนี้ แย่ละ มันเป็น 450 ตอนเรามองเหรอ quest ของอลิซาเบธไม่ยอมรับ 450 หรือ 440 แน่ เรื่องสำคัญคือการยิงเป้าหมายที่ระยะ 444 เมตรพอดี จากประสบการณ์ของเราการมอง 444 เมตรด้วยตาเปล่าไม่ง่ายเลย scope ที่เราใช้ตอนเป็นทหารมีเลเซอร์วัดระยะ การวัดระยะทางก็เลยง่ายมาก ไม่มีประเทศไหนใน Middle Earth ที่สามารถสร้างเทคโนโลยีแบบนั้นขึ้นมาได้ แย่ชะมัด มันดีมากเลยนะ คิดถึงมันจัง คุณฮาลีฮา เรามาลองใช้วิธีที่ต่างไปไหมครับ วิธีแบบไหนครับ แบบใช้กล้องโทรทัศน์นะครับ เฮ้อจริงด้วย แบบนั้นคงจะดีขึ้น แต่เพราะ skill ของผมตาผมเลยดีเท่ากล้องโทรทัศน์แล้วน่ะ เทียบกับกล้องโทรทัศน์ที่มีเครื่องหมายแล้ว ตาผมก็ยังแม่นยำกว่าอยู่ดี แต่มันไม่ใช่ skill ที่สามารถวัดระยะทางได้อย่างแม่นยำก็เลยเป็นปัญหานะครับ แม้แต่ scope จริงก็ยากจะวัด ถ้าอย่างนั้นเราทำ scope ขึ้นมาสิครับ แบบที่มีเครื่องหมาย 444 เมตร ไม่ใช่ 100 เมตรน่ะ ใช่ไหมล่ะครับ สร้าง scope ที่ไม่ได้มีแค่ระยะมาตรฐาน แต่เป็นอันที่มีระยะ 444 เมตร mark ไว้ คุณจาชุนครับครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณฮาลีฮา ตามที่คุณขอเราสร้าง scope 444 เมตรสำเร็จแล้ว ทำได้แล้ว ได้มาแล้ว scope 444 เมตร ถึงแม้ว่ามันจะต้องลองผิดลองถูกก็เถอะ ขอบคุณที่ช่วยนะครับ คุณจาชุน ด้วยความยินดีครับ การที่ได้ช่วยเหลือถึงแม้จะเล็กน้อย แต่ผมก็ยินดี งั้นแปลว่าคราวหน้าคุณจะช่วยผมอีกใช่ไหมฮะคราวหน้านี่คุณหมายถึง ล้อเล่นนะครับ ถ้าผมขอให้ช่วยอีก ผมคงจูงจมูกคุณไปแล้วล่ะครับ <laughs> คงจะน่าตื่นเต้นสำหรับพวกเราน่าดูเลยนะครับ ถ้าได้จูงจมูกคุณฮาลีฮาน่ะ <laughs> ฮะนี่คุณตรงไปแล้วนะครับ ใช่แล้วล่ะครับ เพราะว่าพวกเราต้องการจะเปิดใจอย่างตรงไปตรงมาสุดๆนะ ยาย คุณพูดอะไรนะครับ พวกเราเป็นผู้ชายทั้งคู่นะ ได้ยินแบบนั้นจากตะลุงวัย40ไม่ได้ทำให้ผมดีใจหรอกนะ ฮ่าฮ่า งั้นหรอครับ ผมแค่เชื่อว่าคุณฮาลีฮาจะกลายมาเป็นความช่วยเหลือสำคัญให้กับฮาวาฮงน่ะ ถ้าเราพูดอะไรแบบ เพราะว่าผมคิดว่าคุณจะเข้ากันได้ดีกับคุณฮวายอนกับคุณฮวาจองแล้วก็คาถามหาศาลคงได้บินมาใส่เราจากที่ไหนก็ไม่รู้แน่ คุณฮาลีฮาครับ ครับ พอผมมาคิดดูแล้วบทสนทนาระหว่างคุณกับคุณคิดน่ะ เรื่อง Crimson Gecko หรือ Cobalt Blue Python หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ ทำให้ผมคิดถึงเรื่องเก่าๆของชาวประมงเรื่องหนึ่ง เล่าว่าหลังจากที่ผ่าท้องปลากระพงที่จับมาได้แล้ว ภายในนั้นก็มีกิ้งก่าหรืองูอยู่ เรื่องมันก็เป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ หา คุณอะไรนะครับ อยู่ๆก็ แค่บอกเรื่องที่ผมนึกขึ้นมาได้นะครับ ตอนเด็กๆผมก็เคยไปตกปลาอยู่บ้างครับ แต่เหมือนเรื่องมันจะไม่น่าตื่นเต้นเลยนะครับ งั้นก็เราเจอกันครั้งหน้านะครับ ได้เลยครับ แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ คุณจาชุน ขอบคุณครับ เราเองก็ควรจะกลับเหมือนกัน คุณฮวยอนคงจะกำลังตามหาเราอยู่ เขาเป็นคนที่น่าสนใจนะ มีเรื่องให้ไปรายงานท่านประธานอีกเรื่องแล้วสิ อรุณสวัสดิ์ครับผบ.ฮะไม่อยู่หรอ ฉันละทึ่งจริงๆที่นายมาถึงเมืองหลวงได้ จับอินทรีดำได้ด้วย skill แบบนั้นจริงๆเหรอ แปลกจัง ทำไมมันไม่โดนล่ะ พระเจ้ามาใหม่เหรอ สายตาแบบนั้นของผบ.ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ยังจำสายตาของผบ.ตอนที่เรามาที่ academy ครั้งแรกได้อยู่เลย แค่นึกถึงก็ขนลุกแล้ว มาแล้วเหรอลีฮา ฮะลีฮา นั่นมันฮาลีฮานี่ คุณคือฮาลีฮาใช่ไหม นี่มันบ้าไปแล้ว หลังจากเห็นวิดีโอคุณ ผมก็เปลี่ยนคลาสมาเป็นนักแม่นปืนเลยอะช่วยเซ็นปืนให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้านายไม่กลับเข้าที่แล้วฝึก50 นัดให้จบแล้วก็ออกไปซะ ลีฮาเหมือนว่าระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันแค่ไม่นาน skill ของนายจะพัฒนาขึ้นอีกแล้วนะใช่ครับ ขอบคุณนะครับ พอคิดถึงสิ่งที่เราต้องก้าวผ่านมา มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ ฉันรู้ว่าวันนี้นายมาทำไมที่นี่ ใช่แล้วล่ะครับ นายมาเพราะเรื่องคุณอลิซาเบธครับ ผมมาเพื่อรับช่วงต่อจากเธอ นี่คือ ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยมาที่นี่เพื่อพบกับเพื่อนๆ น่าคิดถึงเหมือนกันนะ ตอนที่เขาเด็กในเกมนี้มันก็เพิ่งจะปีเดียวเองนี่ มีความรู้สึกว่าโนบาวเป็น NPC จริงๆด้วยแฮะ แต่ที่สำคัญก็คือเป้าอันไหนกันที่อยู่ไกลออกไป 444 เมตร เดาว่ากุญแจสำคัญก็คือการสามารถมองรู้ว่าเป็นอันไหนและยิงถูก แต่เรามั่นใจว่า Middle Earth ต้องซ่อนอะไรไว้แน่ มันไม่มีทางยอมให้เราง่ายๆแบบนี้หรอก นี่มันมากเกินไปหน่อยนะครับผบ.อะไรมากไป นี่นะควรจะเป็นมาตรฐานแล้วสำหรับคนที่มีความสามารถระดับนาย นายมีโอกาส3 ครั้ง ขอให้โชคดีล่ะ เราน่าจะต้องขอบคุณที่ quest นี้ไม่มีเวลาจำกัดนั่นเนี่ย โชคดีนะที่ผมไปฝึกมาก่อนนิดหน่อย ฝึกเหรอครับ ทิศทางลม แรงลม ไม่ใช่ว่าการคิดในทางที่แย่ที่สุดก่อนเป็นเรื่องพื้นฐานหรอกหรอครับ ผู้ช่วยเหลือไม่ได้มีไว้สำหรับการเช็คระยะทาง มันเป็นแค่ลางสังหรณ์เท่านั้น แต่ดีที่เราฝึกซ้อมสำหรับลมแรงมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าจะบอกว่านี่มันไม่ตื่นเต้นเป็นบ้าเลยก็คงจะโกหก ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนั้นเหรอ จะเริ่มภารกิจแล้วนะ ตาอินซี กับดักแรกของการทดสอบนี้คือจำนวนเป้านับไม่ถ้วน เพราะว่ามีเป้าปักอยู่ใกล้กันเต็มไปหมด การหาเป้าที่ห่างออกไป 444 เมตร พอดีเลยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก กับดักที่ 2 คือ แรงลม และ 3 มีอย่างที่ 3 ไหมนะ ฮะเป้าอันนั้น มองด้วยตาเห็นว่ามันห่างออกไปเกิน 430 เมตร แต่ไม่เกิน 450 เมตร มองจากสโคปแล้วก็ยังใกล้เคียงกันมาก ถ้านั่นคือ 444 เมตรจริงแล้วก็ เราควรจะยิงหรือเปล่า มีโอกาส 3 ครั้ง เราควรจะยิงยิงไปนะ ยังไงซะ ถ้าผิดก็แค่ยิงอีกเป้าหนึ่ง ไม่ เราไม่ควรจะคิดแบบนั้น มันไม่ใช่ว่าเรามีโอกาส 3 ครั้ง แต่เป็นว่าเรามีโอกาสแค่ 3 ครั้ง ที่จะให้แน่ใจว่าเราเลือกถูก ตื่นสิ ฮาลีฮา นายเป็นสไนเปอร์ ถ้าเอาเรื่องความปั่นป่วนของลมมาคิดด้วย เราจะเหนี่ยวไกแบบส่งเดชไม่ได้ เราจะต้องยิงโดนโดยคิดว่าจะต้องถูกในนัดแรก ขนาดของเป้าคือประมาณ 170 ถึง 175 เซนติเมตร ขนาดเท่านั้นจะมีประมาณ 6-7 เป้าที่น่าจะห่างออกไป 444 เมตร แล้วก็รวมถึงอันสีแดงนั่นด้วย ตรงไหนกัน อันไหนคือเป้าจริง ทิศทางของใบไม้คือจากทิศใต้ไปยังตะวันออกเฉียงใต้ เฮ้ ความเร็วลมประมาณ 9 เมตรต่อวินาที เกือบจะมากพอที่จะทำให้กิ่งไม้ในหุบเขาแกว่งได้ ถ้าคิดเรื่องระยะทางด้วยแล้วล่ะก็ มันจะกระทบกับวิถีกระสุนมากทีเดียว ใจสงบ ซุ่มยิง ยินดีด้วย ดูเหมือนว่าโอกาส 3 ครั้งสำหรับนายแล้วจะมีไว้ให้อุ่นใจเฉยๆนะ
88 เกม 88 เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด 24 ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา @88G88 แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว